เรื่องราวของพระนางมลิศาปราวตีนาคเทวี ในอดีตกาลก่อนจะถือกำเนิดเป็นนางพญานาคี พระนางเคยเกิดเป็นเพียงหญิงสาวธรรมดานามว่า ทิพย์มาลา เป็นบุตรีของหมอหลวงแห่งราชสำนัก ขุนเวชสิทธิ์ ผู้มีชื่อเสียงด้านการรักษาโรคด้วยสมุนไพรรับมนตรา มารดาของนางชื่อแม่คำสาย เป็นแม่นมในพระราชวัง คอยเลี้ยงดูพระราชโอรสองค์เดียวแห่งกษัตริย์ พระเจ้าแสงธรรม และโอรสนั้นมีพระนามว่าเจ้าชายศิวกานต์ ทิพย์มาลาเติบโตขึ้นในวังหลวง เคียงข้างเจ้าชายศิวกานต์ดุจเงาตามตัว ทั้งสองเป็นเพื่อนเล่นกันตั้งแต่เยาว์วัย แบ่งปันเสียงหัวเราะ รอยยิ้ม และบทเรียนจากตำรา ทั้งยังร่ำเรียนวิชาแพทย์และอาคมจากขุนเวชสิทธิ์ ผู้เป็นบิดาของนาง โดยความใกล้ชิดนั้น ความผูกพันแปรเปลี่ยนเป็นความรักที่มิอาจเปิดเผยได้ เมื่อทั้งคู่เติบใหญ่ เจ้าชายก็ทรงหล่อเหลาและสง่างาม เปี่ยมด้วยปัญญา ส่วนทิพย์มาลาเป็นหญิงสาวที่ทั้งเฉลียวฉลาด และมีจิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา หากแต่โชคชะตาเล่นตลก เมื่อเจ้าชายศิวกานต์ถูกจับมั่นหมายกับเจ้าหญิงจารุวรรณ เจ้าต่างแคว้น เพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างเมือง ในวันอภิเษกสมรสเต็มไปด้วยเสียงสรรเสริญยินดี แต่เจ้าหญิงจารุวรรณกลับสังเกตเห็นแววตาและท่าทางของเจ้าชายและหญิงสาวผู้หนึ่งในเรือนหลัง นั่นคือทิพย์มาลา นางจับได้ถึงสายสัมพันธ์ที่ซ่อนไว้ด้วยความเจ็บปวด ความริษยาเริ่มกัดกินจิตใจนาง วันหนึ่ง เจ้าชายกับพระราชาก็ได้เสด็จไปต่างเมือง ทำให้นางจารุวรรณได้โอกาส และในที่สุดทิพย์มาลาก็ถูกบีบบังคับให้ได้ต้องออกจากเมือง โดยข้อกล่าวหาที่ไม่เป็นธรรม ทิพย์มาลาต้องออกจากวังโดยไม่มีโอกาสกล่าวลา นางเดินทางด้วยความโศกเศร้าไปสู่ชายแดนห่างไกล ใช้วิชาการแพทย์ของบิดาเยียวยาชาวบ้านผู้ยากไร้ สร้างศรัทธาและความเคารพจากผู้คน นางอาศัยอยู่ในกระท่อมไม้เก่าหลังวัด ณ หมู่บ้านกลางหุบเขา ซึ่งติดอยู่กับศาลไม้โบราณอันเก่าแก่ ด้านในมีรูปปั้นพญานาคสีดำ และใกล้กันเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เคยแห้งแม้ฤดูแล้ง ชาวบ้านเล่าขานกันว่า สถานที่นี้คือประตูม่านผ่านแดนพญานาค ผู้เคยขึ้นมาสร้างวัดในอดีต ทุกวันทิพย์มาลาเก็บกวาดศาลและบริเวณวัดอย่างเรียบร้อย เปิดเรือนรับรักษาโรคภัยไข้เจ็บแก่ชาวบ้าน ปัจจัยที่ได้รับนางถวายวัดเพื่อสร้างกุศล และยังตั้งจิตภาวนาฟังธรรม อุทิศบุญกุศลให้แก่พญานาคที่เฝ้าสถานที่แห่งนั้นเสมอ แรงแห่งบุญญาธิการนี้สะท้อนสู่จิตแห่งพญานาคดำผู้เฝ้ารักษาสถานที่ ศรัทธาและความเมตตาของนางทะลุผ่านม่านพิภพ ภพของมนุษย์และนาคเริ่มผูกสายใยบางอย่าง ในยามราตรีพญานาคดำจึงจำแลงตนขึ้นมาจากบ่อบาดาล ในร่างชายฉกรรจ์ร่างสูงใหญ่ ใบหน้าหล่อเหลา ดวงตานิ่งสงบ เดินวนเวียนอยู่รอบกระท่อมของทิพย์มาลา คอยเฝ้าคุ้มครองและปกป้องนางในทุกค่ำคืนอย่างเงียบงัน นางเริ่มสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของใครบางคนในยามรัตติกาล ความอบอุ่น ปลอดภัย แผ่ซ่านในยามวิกาล แต่นางไม่อาจเห็น ไม่อาจแตะต้อง พญานาคไม่เคยเผยตัวตนตรงๆ มีเพียงความรู้สึกลึกซึ้งประหลาดที่ก่อตัวขึ้นจนกลายเป็นความผูกพันอันอธิบายไม่ได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ทหารจากวังผู้ตามหานางมานานนับปีกราบทูลเจ้าชายศิวการว่า พบนางแก้วมาลาแล้ว พระองค์จึงรีบรุดเดินทางกลางดึกไปยังที่พำนักของนาง แต่เมื่อไปถึงกลับเห็นงูใหญ่สีดำในตาสีแดงฉานเลื้อยวนรอบกระท่อม ก่อนจะจำแลงร่างเป็นชายหนุ่มลึกลับ ร่างกำยำสวมชุดนักรบเข้าไปนั่งเฝ้าข้างๆนางทิพมารา ในขณะที่นางกำลังหลับ เจ้าชายตกใจกลัวมิกล้าเข้าไปขัดขวาง นางเฝ้ารออยู่จนใกล้รุ่ง พญานาคดำก็ได้หายไป เหลือเพียงทิพมาราที่นอนสงบอยู่ในกระท่อม เจ้าชายจึงเข้าไปหานาง และนั่งอยู่ข้างๆ นางทิพมาราตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ
เจ้ามาตั้งแต่เมื่อใด
เจ้าชายตอบว่า ข้ามาเฝ้าเจ้าตั้งแต่เมื่อคืน ถ้อยคำเพียงประโยคเดียวทำให้ทิพมาลาเข้าใจว่า ผู้ที่คอยปกป้องนางในทุกๆคืนนั้น คือเจ้าชายศิวการ นางจึงยอมใจอ่อนยอมกลับวังอีกครั้ง ระหว่างทางทั้งสองยังคงท่องเที่ยวไปตามเส้นทางสายธรรมชาติ ความอ่อนโยนของสายลม และกลิ่นหอมจากมวลบุปผาราวกับแต่งกลิ่นให้หัวใจของทั้งคู่ผสานแนบเป็นหนึ่งเดียว พวกเขาเสน่หากันอย่างลึกซึ้ง ในหัวใจที่ถ่ายทอดผ่านสัมผัสแห่งรัก และความคิดถึงอันยาวนาน การกลับมาของนางทำให้เจ้าหญิงจารุวรรณเดือดดาลยิ่งกว่าเดิม เมื่อเจ้าชายรับทิพย์มาลากลับมาในฐานะชายาอีกองค์ ทั้งยังกำลังตั้งครรภ์บุตรของพระองค์ ความริษยาในใจของเจ้าหญิงพุ่งขึ้นถึงขีดสุด และรอวันแก้แค้น วันหนึ่งเจ้าชายออกเดินทางไปว่าราชการในต่างเมือง เจ้าหญิงก็ได้ฉวยโอกาส วางยานางจนแท้งบุตร และเจ้าหญิงยังส่งคนสนิทปลอมตัวเป็นราชองครักษ์ของเจ้าชาย นำเรือมารับทิพย์มาลาไปกลางดึก ในคืนนั้น ทะเลมีพายุ คลื่นซัดเรืออย่างแรง และเมื่อเรือลอยไปถึงกลางมหาสมุทร นางก็ถูกผลักตกลงไปในห้วงแห่งน้ำลึก ท่ามกลางกระแสน้ำที่โหมกระหน่ำ ทิพย์มาลาตะเกียกตะกาย พยายามดิ้นรนเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ทุกสิ่งจะดับลง สายตาของนางเหลือบเห็นเงาดำมหึมา เคลื่อนมาล้อมรอบกายของนาง พญานาคสีดำองค์เดียวกับที่เคยวนเวียนเฝ้านาง ปรากฏขึ้นอีกครั้ง โอบล้อมร่างของนางไว้แน่น ในห้วงจิตสุดท้ายทิพย์มาลาเข้าใจความจริงทั้งหมด พญานาคต่างหากคือผู้ที่อยู่ข้างนางเสมอมา ผู้เฝ้าดูแลปกป้อง คอยรับรู้บุญที่นางอุทิศให้ และด้วยความรักอันบริสุทธิ์จากทั้งสองภพ ดวงจิตของทิพย์มาลาที่แตกสลายอยู่ก็ถูกโอบรับด้วยพลังแห่งนาคา ได้ถือกำเนิดใหม่ในฐานะ พระนางมลิศาปราวตีนาคเทวี นาคินีคู่บารมีกับพญานาคราชดำ ผู้ดูแลดินแดนบาดาลแถบนั้น และนี่คือภาพวาดของพระนางมลิศาปราวตีนาคเทวี นางนาคีคู่บารมีพญานาคราชสีดำ อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพยานยินดีที่ได้ทำหน้าที่ให้แก่ทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ